Oh my god Oh my god โอ้
อืม
โคตรใหญ่อะ
วานิลลาของเขามันจะมีเม็ดสีดำๆใช่ปะ
ทาร์ตที่ทุกคนฮือฮากันอยู่ในตอนนี้ ได้มาแล้ว ของ Holiday Pastry Egg Yolk ด้านในน่าจะเยิ้มๆแน่ซุปเปอร์วานิลา flan นะ ดูดิคืออันนี้จะเป็นสามวานิลามารวมกัน คือมันเยอะมาก หืมเข้มข้นมาก
ตัว flan มันจะมีความหวานกว่า egg tart นะ
ส่วนของ yolk เองก็คือเป็นซุปเปอร์วานิลา crème brûlée egg tart
เนี่ย
burn น้ำตาลด้านบนด้วยให้มันเป็นแนว crème brûlée
คือน้องจะมี สาม ชั้นวานิลาคัสตาร์ด ซอสวานิลา แล้วก็ด้านบนจะเป็นวานิลา crème brûlée ตัวทาร์ตก็จะเป็นแป้งครัวซองกรอบๆฉ่ำมาก
อื้อหือ
หวานน้อยกว่าตัว original ตัวนี้จะต่างจากตัว flan เมื่อกี้เพราะว่าด้านบนเขาจะมีความหอมกลิ่นของน้ำตาล burn ตัววานิลาให้มาเยอะมาก มันจะมีเม็ดสีดำๆใช่ปะอันนี้คือเป็นวานิลาแท้ๆเลย มันไม่ใช่ลาหรือว่าอะไรนะทุกคน เป็นแบบว่า เม็ดวานิลาที่เขาแบบแกะออกมาจากฝักอะแล้วมาผสมเลยอะ
อืม